การอาบน้ำที่ดีต้องอาบน้ำ จากข้างบนลงข้างล่าง เริ่มจากการสระผมกันเลย แต่ข้อควรระวัง อาบน้ำ ต้องดูข้างล่างด้วยว่ามีสบู่หล่นไหม โคตรเจ็บเลย การสระผมที่ดีต้องสระด้วยความนุ่มนวล อ่อนหวาน แบบนี้ การแปรงฟันที่ดีต้องแปรงให้สะอาดหมดจดรอบคอบ สะอาดสะอาด เราจะมาแปลงโฉมกันเพียงการโกนหนวดแค่ครั้งเดียว เริ่มกันเลย